สวัสดีครับ ผมแบงค์มิสเตอร์ดัมนะครับ วันนี้แบงค์มาส่งรถนะครับ Note วี แอล สีดำนะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ก็มีล้อนะครับ ล้อที่เป็นสีดำนะครับ กระจกข้างดำนะครับ แต่คันนี้มันเป็นตัวรถที่เป็นสีดำก็เลยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ให้ดูภายในนะครับคร่าวๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี วิดีโอให้ดูนะครับ ว่าภายในสวยแค่ไหนนี่ ภายในนี่ครับ คุณลูกค้า request มาเลย นะครับ ว่าอยากได้เบาะดำด้ายแดงขอบตะเข็บแดงนะครับ เราทำให้ได้หมดทุกอย่างนะครับ คันนี้ก็มีของแถมอะไรบ้างนะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ ก็เรามีแพ็กเกจให้เลือกหลายอันเลย ไม่ว่าจะเป็นออกรถน้อย ดอกเบี้ยต่ำต่างๆนะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถน้อยมาก นะครับ แล้วก็มีกันสาดแถมให้นะครับ มีเบ้ามือจับนะครับ เบ้ามือจับสวยมากเลยเป็นดำด้านนะครับ ดำด้านแล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวมาด้านหลังกันนิดนึง นะครับ ด้านหลังเราก็มีผาท้ายให้นะครับ มีกล้องให้นะครับ กล้องบันทึกด้านหน้านะครับ แบบ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็เบาะหนังเมื่อกี้ที่ลูกค้า request มาเราก็เป็นคนแถมให้เองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูภาพทั้งหมดกันเลยนะครับ ว่าตัวรถคันนี้สวยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพรูปส่งมอบด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเพจนิสสันมิสเตอร์ดัมนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยไป นี่นะครับเป็นภายในของเจ้านิสสันโน้ตรุ่น วี แอล ที่เราจะส่งมอบกันวันนี้นะครับ ก็คือ นี่มีหน้าจอนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้ว มีแอร์ออโต้นะครับ นะครับ แล้วก็ด้านบนนี่กระจกตัดแสง อัตโนมัตินะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ นี่ชูตรงนี้เลยนะครับ ปรับมุมมองได้นะครับ ไหนปุ่มอยู่ไหนเอ่ย นี่ถ้าเราปรับเป็นด้านหลัง ยิงภาพจะชัดกว่าในกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงค่อนข้างสว่างเลย โอเค นะครับ ภายในนี่ดูเบาะกันนิดนึง นะครับ ด้านหลัง โอ้โห สวยมาก โอเค ไปส่งมอบกันเลยครับ